อ้าว ฝน โอ้ยฝนตก แน่ ย้ายเข้าข้างในเลยเนาะ เดี๋ยวจอดอุดหนุนเพิ่นก่อน โอ้ เปียกเบิด เศร้าขายตรงนี้แล้ว ยาวข้างในเนาะ ว่าสิบ่แวะก่อน สิไปธุระ โอ้ยหนาวเลย ฝนตกห้ามใส่พี่น้องเอ้ย มีหยังขายน้ำปั้นมีตื้อมานี่
นี่จ้า
นี่ฮะ วันหลังค่อยมาเอาหนุนน้ำปั่นก็ได้ ซื้ออย่างอื่นก่อน โอ้ยเงียบเลยเนี่ยหนาวดินี่
เมีย บ้านใต้เมียเท่
ฮะอยู่นี่บ่ค่อยมีฝนเนาะ
เออ
ทางโน้นรุ่งเรื่องฝนตกหนักนะคะ
ว่า
น้ำจนกาดเบิด อยู่แถวนี้บ่มีน้ำค่ะ
ก็เมียได้หรอเบอ
ฮะเพิ่งฝนตกนี่ ร้านค้าชุมชนนะคะ ได้อุดหนุนมีเงินอยู่บ่ เช็คเงินก่อน เพราะว่าบ่ได้เอาเงินมา หลายนะ
จ้าเป็นหยังจ้ะ
มีอยู่ โอ้โหมีอยู่นะคะ ไปอุดหนุนสินค้าบ้านเราก่อน ต้องเช็คเงินก่อน <laughs> จะเหรียญ บาทเหรียญยัง ว้าวเปิดมามีอะไรบ้าง มีตัวไหน นี่ค่ะ ใส่ถุงเลย อะไรเดี๋ยว โอ้ยหนาวเอ้ย แม่ค้าแบบ ร้านค้าชุมชนนะคะ ร้านน้อยๆเพิ่นก็ได้ อุดหนุนเพิ่นจ้ะพี่น้อง
25 บาท
เท่าไหร่คะ
25 บาท
25เอาเพิ่มอีก อ้าวอุดหนุนสินค้าบ้านเราใส่คนละถุงก็ได้ นี่นะคะ มีเท่าไหร่นะมีตอนนี้มีเงินอยู่กี่บาทเนี่ย <laughs> มีเงินอยู่เท่าไหร่บ่นี่
30
เห็นละ
50
พอได้อาหารหมามานี่เดี๋ยวสิเลี้ยงขนมเพิ่นอยู่ เลี้ยงขนมน้องหมาก่อนเพิ่นกินขนมอยู่วะ
กินจ้า
โอเค เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนจังเลี้ยง
25จะเป็น
มีเงินอยู่ที่16 70 บาทเท่าไหร่แล้วเกินแล้วบ่หรือขาด
50อยู่จ้า
เอาอีก2อีก20ให้มันหมดนี่แหละมีเงินอยู่โอ้ มีเงินอยู่70 บาท
เอาน้ำเพิ่มอีก 20
จ้า ได้เลย ใส่น้องหมาเพิ่นมาเลย มากินได้มากินได้
รถเหยียบเพิ่น
ฮะรถเหยียบเพิ่น
จ้า
รถเหยียบเพิ่นมาสั่น งวดก่อนมาดามเมืองโพก็ มาซื้อน้ำปั้นเพิ่นนะแต่ตอนนั้นเพิ่นขายอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เพิ่นย้ายเขาข้างในแล้วนะคะ
ค่ะเพิ่มอีก20
ได้
บาท
เพิ่มอีกเป็น70เนาะ
จ้า
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วตอนนี้ โอเค นะคะ ได้อยู่ โอเคนะ โอ้มีเรื่องสลิงก่อนแบบนี้ไม่หักครบเลยค่ะ
ครบจ้า
ให้ครบบอกนะทวงได้นะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ทวงได้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเลี้ยงน้องหมาก่อน <laughs> บ่มีอาหารให้เพิ่นมื้อนี้เดี๋ยวสิเลี้ยงขนมน้องหมาก่อน
จ้า จ้า
สิได้น้องหมาเจ้าน้อยๆเมื่อกี้มาเร็วๆๆๆมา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  มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมามามา โอ้โอ้ เฮ้ยยัง <laughs> เร็ว มาแม่
เร็วเร็วเร็ว
มาเร็วเร็วเร็วแม่ค้าบ่กินบ่กินได้นะแม่ค้า ใส่ใส่เขาอยากเลี้ยงขนมเพิ่น ร้านค้าเพิ่นพี่น้อง ร้านค้าเล็กๆบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนเพิ่นเด้อ กินอยู่ไส อยู่ตรงไหน ตรงนี้บ่เนาะตรงนั้นบ่ สิบ่เปียกปานใดบ่อะ กินเด้อ กิน มาไปตัวใหญ่แล้ว มากินนะ กินเถอะอ่ะ อันนี้อ่ะจ้ะอย่าทะเลาะกันเด้อ แน่ทางเจ้าของก็มีนั่น
พี่เร็ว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 
ของเจ้าของก็มี
ตัวนึงไปใส่ นี่เอาของเจ้าของค่ะ
ใช้มันเหลือสองตัวบะ
จ้าตัวนึงมาขึ้นเทิง
เอ้า อ๋อเพิ่นไปทางเครื่องมา
จ้า
นี่ตัวนี้กินอยู่บ่นี่เพิ่นกินอยู่บ่ กินเหรอ ได้บ่กินบ่กินได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ซื้อแม่ค้าแล้วให้แม่ค้ากิน กินเด้อ กิน ยืมหมอหันหมามา กินเลยลูก กินก่อนตัวนั้นกินในปากก่อน
ยังสิหยาด
<laughs> กินก่อน กินตัวนี้ แซ่บ อุดหนุนสินค้าบ้านเฮาค่ะ ขายได้พอได้อยู่แล้วเนาะ
จ้าพอได้อยู่
พอได้เนาะ ค่ะ ร้อนฟ้าฝน ฮะ ไว้ก่อนไว้ก่อน เพิ่นมักตัวนี้มันหวาน
แม่นตัวนั้นมันหวาน
เพิ่นมักมันหวาน กินเลยกินเลย
แล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเฝ้าไปกินให้เบิดก่อน
ยานตัวใหญ่
ร้านค้าบ้านเฮา อ่ะกินตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวอยากสวกมือเขาได้เอานี่ พ่น มันได้ที่ดีแล้วตอนนั้น
เป็นกำลังท้อง
เหมาะกำลังท้องอีก
จ้า
อ๋อกำลังท้อง กินเข้าไป
ฉีดยาคุมบ่ทัน
ฮะ
จ้า
แต่แถวบ้านเฮานี่เขาบ่ค่อยได้ฉีดยาคุมเด้ มาน่ะ ยิ่งบางหม่องคลินิกเขาบ่เฮ็ดให้เลยเด้มันเสี่ยง
อ๋อเสี่ยง
ค่ะ มากินมามา อ่ะตัวนี้น้อยมาแล้วนี่มานี่เอากินตัวนั้นก็สั่น บ่กินติดใจตัวนี้
ตัวนี้มันหวาน
มา บ่กินเลยมันได้กินตัวนี้บ่กินมาดิ เนี่ยมามา แม่เอ้ย <laughs> แม่ก็ติดใจ มันหวาน ชิมปะ
เป็นหวาน
แซ่บแน่นอนเจ้าสวบมือเขาเด้อ ใช่เหรอมันนี่คุณ ของบักใหญ่ น้ำปั่นก็มีนะคะ เมื่อหลังสิมาซื้อน้ำปั่นเพิ่นเด้อ
จ้า
มื้อนี้ สิไปบ้านคุณต่อ
จ้า
กินนะ น้ำปั่นเพิ่น มีน้ำปั่นอย่างแน่เนาะ จะได้ เวลาไปซื้อจะได้ถามคนที่กินชื่อ ส่วนมากคนซื้อเนี่ยไม่ค่อยกินดอก <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ
แม่นจ้า
นี่รส
โกโก้
โกโก้นะคะ ส่วนนี้
ชามะนาว
ชามะนาวนะคะ
ซื้อมะพร้าว
อันนี้ชาเขียว ส่วนนี้
อันนี้ชาเขียว
โอ้อันนี้เผือกนะคะนี่ ชาเขียวตัวนี้เนาะ
จ้า
อ๋ออันนี้แคนตาลูป
จ้า อันนี้
ค่ะ
ชาเย็น
ชาเย็นนะคะ
อันนี้นมเย็น
นมเย็นนะคะ มีหลายอย่าง โอเค จะได้จำเมนู จะเอากระติกมาพร้อมนะ
ค่ะ
ใส่กระติกเราใส่กระติกไป
ขอบคุณค่ะ
จะสั่งให้ ผู้นั้นผู้นี้หลายคนอยู่
จ้า
ค่ะ โอเคเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แวะร้านค้านะคะ ทุกคน ผ่านมานี่ก็อยากแวะ อ่ะให้อีกน้องหมาอีกสักห่อหนึ่ง เพิ่นท้องอยู่นะคะ เอ๊ะติดใจล่ะเซ่อะ เนี่ย เนี่ยอิ่มเจอ จนอิ่มเลย มานะ อันนี้ เอ๊ะไป มาเร็วมาเร็ว คนท้อง เอาอิ่มแล้ววะ คุณ
เฮ้ย
ข้ามสองอัน
จังไหน
เอาไว้นี่เด้อ
จ้า
เผื่อว่าเพิ่นหิวเอาไว้ในโต๊ะนะคะ
จ้า
เพิ่นอิ่มอยู่ เฮ้ย โอ้โหฝนฟ้า โอ้ น้องเอ้ย ไปกันเด้อบัดนี้ อุดหนุนสินค้าบ้านเรานะคะ เมื่อหลังจังมาอุดหนุนเพิ่นใหม่ค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ